สวัสดีค่ะ ทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านจากแฟนเพจหวานชูการ Love Chinese Novel and Series แล้วก็ขนุนว่าขนุนชอบ by หวานชูการนะคะ สบายดีกันทุกคนนะคะ เอาละค่ะสำหรับ episode นี้นะคะ มีเพื่อนๆท่านใดได้ติดตามชม ละครจีนนะคะ เรื่องเจ้าหญิงองค์สุดท้ายกันบ้างคะ The Last Princess นะคะ เรื่องนี้ก็ on air อยู่บนแพลตฟอร์ม Youku ค่ะ ก็สำหรับน้องพระเอกนั้นนะคะ ก็เป็นจุดดึงดูดของแอดวานเลยที่จะต้องเข้าไปดูนะคะว่าก็เรื่องนี้น้องจางเหอก็หล่อมากๆค่ะ <laughs> หล่อจริงๆนะคะ แล้วก็ด้วยความหล่อที่มีแววแบบความเจ้าเล่ห์นิดๆเนี่ยก็เป็นอะไรที่ดึงดูดใจค่ะสำหรับนางเอกนั้นนะคะ คุณหวังเหอรุ่นนะคะ หรือว่าหวานชอบเรียกเธอว่าเรนนะคะ ชื่อภาษาอังกฤษเธอชื่อเลนค่ะง่ายดีนะคะ เรนที่แปลว่าสายฝนนะคะ เอาละค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรเอ่ยแอดหวานก็ดูมา 9 ตอนแล้วนะคะ <laughs> มีเพื่อนๆท่านใดดูแล้วบ้างเรื่องนี้มีศัพท์ไทยนะ เดี๋ยวก็ค่อยๆตามแอดหวานมาแล้วกันนะคะ เดี๋ยวหวานค่อยไปสรุปให้ทีหลังว่ามันดีในระดับไหนนะคะสำหรับเรื่องนี้เอาเป็นว่าเรามาฟังกันก่อนว่าใน 9 ตอนที่หวานดูมาได้อะไรมาบ้างนะคะ ก็คือเรื่องนี้มันก็จะเริ่มขึ้นในสมัยของราชวงศ์ชิงค่ะ ซึ่งนางเอกนะคะก็คืออี้หลงอ่ะเรียกสั้นๆว่าอี้หลงนะคะ เธอเป็นเจ้าหญิงค่ะ ทีนี้เธอก็ได้พบกับบุคคลคนหนึ่งนะคะ ก็คือปูลี่กู่เต๋อนะคะ ซึ่งก็เป็นเพื่อนของครอบครัวของทางพ่อของทางนางเอกของพวกเรานี่แหละค่ะ ทีนี้ได้พบกันในระหว่างที่กำลังวางลูกบอลหยก2ลูกให้กับตุ๊กตาหิมะนะคะ หลังจากนั้นนะคะวันต่อมาค่ะถัดกันเลยนะคะ นางเอกของพวกเราก็ได้ยินเสียงลูกแมวเมี้ยวเมี้ยวจากนั้นก็ตามมันไป เพราะว่าแมวมันได้รับบาดเจ็บค่ะในขณะที่นางเอกของพวกเราในตอนเด็กนะคะ ก็ได้ตามแมวไปนั้นน่ะก็มีเด็กชายกลุ่มหนึ่งค่ะพอเห็นนางเอกนะคะ ก็เข้ามากลั่นแกล้งเด็กผู้หญิงเลย ทีนี้ก็มีพระเอกนะคะ พระเอกต้องแซ่เจ้าค่ะ เจ้าเจิงก็ก้าวเข้ามา แล้วก็ปกป้องนางเอกค่ะ ซึ่งตอนนั้นนะคะ อายุประมาณ 10 ขวบ ก็คือนางเอกเราอายุ 10 ขวบ ส่วนพระเอกอายุประมาณ 15 ขึ้น 16 ปีนะคะ ก็เป็นพระเอกมาตั้งแต่ช่วงวัยรุ่นแล้วนะคะ ทีนี้ค่ะพระเอกของพวกเรานะคะ เจ้าเจิงเนี่ยขณะที่พยายามที่จะปกป้องนางเอกอยู่ก็ถูกเด็กผู้ชายคนหนึ่งนะคะ คือทำให้ได้รับบาดเจ็บก็มีเลือดออกเลยนะคะ เป็นแผลแบบตัดๆค่ะ ทีนี้นางเอกของพวกเราก็เลยอยากที่จะทำแผลให้กับพระเอกนะคะ โดยการใช้ผ้าเช็ดหน้าของเธอนี่แหละค่ะ แล้วก็เรียกได้ว่าอันนี้มันก็เป็นรักแรกพบเลยนะคะ ที่พระเอกก็ประทับใจนางเอก แล้วนางเอกก็รู้สึกว่าโอ้เนี่ยคือฮีโร่เลยฮีโร่เป็นพระเอกในชีวิตของเธอเลยนะคะ จากนั้นนะคะทั้งคู่ก็มีความแบบว่าเด็กๆอ่ะน่ารักเกี่ยวก้อยกันค่ะ สาบานว่าเดี๋ยวโตขึ้นแล้วจะแต่งงานด้วยกันนะคะ แล้วทีนี้ก็วันรุ่งขึ้นเนี่ยพระเอกมาด้วยนะ แล้วก็ยังมอบจี้หยกให้กับนางเอกด้วยนะคะ ถือว่าเป็นการเริ่มเรื่องได้อย่างอบอุ่นทีเดียว แล้วพอเขากลับมาที่บ้านค่ะเขาก็โดนแบบว่าพ่อดุด้วยนะคะเพราะว่าหนึ่งในกลุ่มของเด็กชายที่พระเอกพวกเราไปซ้อมมา <laughs> ก็เป็นลูกของนายพลค่ะเอาง่ายๆนะคะก็ถูกบ่นแต่ว่าลูกก็บอกพ่อไปด้วยความภาคภูมิใจว่าเขาเป็นลูกผู้ชายเพราะฉะนั้นหน้าที่ของแบบลูกผู้ชายใครมารังแกผู้หญิงอะไรแบบเนี้ยเขาก็ไม่สามารถจะอยู่นิ่งเฉยได้นะคะอารมณ์แบบฮีโร่ตั้งแต่วัยรุ่นแล้วล่ะค่ะจากนั้นนะคะแทนที่จะปล่อยเรื่องราวเหล่านี้ไปนะคะหลังจากที่รู้ว่าหนึ่งในนั้นน่ะคนที่เขาซ้อมเป็นลูกนายพลใช่ไหมพระเอกของพวกเรานะคะโอ้โห ก็เด็ดค่ะไม่หยุดนะคะก็ยังไปไล่ตามไอ้เด็กคนนั้นอีกแหละไอ้เด็กที่เขาซ้อมไปแล้วเขาก็บอกว่านี่ให้หยุดฟ้องเลยนะ อย่าไปฟ้องเรื่องราวอะไรกับพ่อของเขาอีกนะคะว่าเขาไปรังแกอะไรแบบนี้ค่ะแล้วหลังจากนั้นพระเอกของพวกเรานะคะก็คือแต่งตัวแบบแทบจะไปเฝ้าดูนางเอกนี่แหละค่ะ แต่ไปไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่าพ่อของเขานี่ห้ามเอาไว้ค่ะแล้วก็พ่อที่เป็นนายพลของเด็กคนนั้นน่ะคือกลับมาที่เมืองนี้แล้วเพราะฉะนั้นจะต้องพาลูกชายนะคะคือเขาก็เป็นเศรษฐีแหละแต่ว่าไม่ได้มีตำแหน่งอิทธิพลอะไรไงก็เลยต้องพาลูกหนีค่ะตระกูลเจ้าหนีออกไปทันทีโดยที่ไม่เปิดโอกาสให้ทางพระเอกของพวกเราได้ไปล่ำลากับนางเอกอี้หลงเลยนะคะดังนั้นนะคะก็คืออี้หลงกับแมวหนึ่งตัวก็ต้องรอต่อไปแล้วก็ไม่ได้เห็นหน้าของเด็กชายที่มาเกี่ยวก้อยสัญญาว่าจะแต่งงานกับเธออีกเลยนะคะโอ้โหแต่ว่าจุดที่ทำให้แบบมันรู้สึกแบบโอ้โหเศร้าแล้วก็ซึ้งมากเลยก็คืออี้หลงของพวกเราเนี่ยเหมือนกับว่าได้เห็นในตอนที่รถของพระเอกนะคะครอบครัวของพระเอกแบบว่าขับออกไปไกลๆนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าได้ยินเสียงตะโกนที่เป็นคำแบบบอกลาจากทางพระเอกแต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่เลือนลางนั่นเองทุกอย่างมันก็ดูสายเกินไปแล้วสำหรับในช่วงเวลาที่เป็นเด็กนะคะคือไม่ทันที่จะได้พบหน้ากันตัวๆอีกแล้วล่ะค่ะนางเอกของพวกเรานะคะก็มีความแบบว่า คิดว่าเนี่ยเธออาจจะไปรอที่จุดเดิมทุกๆวันเลยอ่ะที่แบบเคยนัดกันไว้นะคะแล้วก็นางเอกของพวกเราก็ทำแบบนั้นมาเรื่อยๆจนกระทั่งเธอก็อายุประมาณ18ปีค่ะแล้วไอ้จี้หยกนะคะที่ทางพระเอกมอบให้เมื่อตอนที่ได้เจอกันตอนที่นางเอกเราอายุ10ขวบเนี่ยเธอก็เก็บไว้ตรงนั้นแล้วก็พกติดตัวตลอดเลยนะคะส่วนสำหรับทางพระเอกของพวกเรานั้นนะคะก็จะมีผ้าเช็ดหน้าค่ะผืนที่อี้หลงนางเอกนั้นได้เอาพันแผลให้เขานะคะก็คือเหมือนกับมีของแทนใจกันอยู่คนละอย่างค่ะจากนั้นนะคะต่อมานางเอกของพวกเราเนี่ยก็คืออยากเป็นแพทย์นี่แหละอยากเรียนสูงๆนะคะก็ตัดสินใจค่ะกำลังที่จะย้ายไปเมืองใหม่เพื่อที่จะไปเข้าเรียนหมอนะคะดังนั้นก็เลยตัดสินใจลงโฆษณาในหนังสือพิมพ์ค่ะเรื่องฮีโร่ผู้ช่วยชีวิตผู้หญิง กับแมวนะคะก็คือลงเหมือนตามหาพระเอกนั่นแหละค่ะแล้วเมืองที่นางเอกจะย้ายไปนะคะก็บังเอิญเป็นเมืองเดียวกันกับที่พระเอกนะคะแซ่เจ้าค่ะพระเอกของพวกเราเจ้าเจิ้นนะคะอยู่ที่นั่นพอดีทีนี้ค่ะตอนนี้มันก็เริ่มบทละครเริ่มแบบว่านัวๆแล้วนะคะก็คือไอ้คนแซ่ปู้นะคะซึ่งก็เป็นเพื่อนของครอบครัวนางเอกเนี่ยแหละค่ะก็ได้พาแบบว่าอี้หลงมาอยู่ด้วยนะคะที่เมืองนี้แล้วจริงๆแล้วนะคะพวกเขาก็เหมือนกับว่า เป็นการมีได้แต่งงานกันด้วยแต่ว่านี่เป็นการแต่งงานแบบหลอกๆนะคะคือคนคนนี้เป็นคนที่นางเอกเราพบตอน10ขวบคนแรกเป็นผู้ชายคนแรกที่เป็น ครอบครัวเป็นเพื่อนบ้านกับทางพ่อแม่ของเธอนะคะทีนี้พอเธอย้ายเมืองมาปุ๊บก็ได้ทำการแต่งงานหลอกๆกับคนแซ่ปู้ซึ่งก็เราก็ถือว่าเป็นพระรองก็ได้นะคนนี้เอาง่ายๆค่ะแต่มันเป็นความคิดของนางเอกเพียงคนเดียวนะคะที่ว่าแต่งงานหลอกๆอ่ะส่วนอีกคนหนึ่งอยากแต่งจริงค่ะก็คือพระรองเนี่ยแซ่ปู้นะคะแซ่ปู้อยากแต่งจริงเขาอยากจะเป็นสามีภรรยากันนะคะแต่อย่างไรก็ตามมันก็ยังไม่เคยเกิดขึ้นทางพฤตินัยเลยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับ อี้หลงนั้นนะคะก็ไม่ได้ชอบคนแซ่ปู้พระรองนี้เพราะว่าก็มีคนที่นางคิดถึงอยู่แล้วนะคะคนที่นางเอกของพวกเราคิดถึงก็คือพระเอกนั่นเองค่ะส่วนนะคะคนที่มาชอบพระรองก็คืออู้เป่าอี้นั่นเองก็ชอบ ปู้มากๆเลยนะคะหวานขอเรียกสั้นๆแล้วกันเดี๋ยวเพื่อนจำไม่ได้นะคะเดี๋ยวเพื่อนๆทุกท่านฟังไปตามหวานมานะคะทีนี้ค่ะสำหรับ นางเอกของพวกเรานะคะแล้วก็คนที่ ชื่อว่าอูเป่าอี้ที่มาชอบนะคะชอบพระรองแซ่ปูเนี่ยก็คือจะไปเรียนที่มหาวิทยาลัยเดียวกันโดยที่นางเอกของพวกเรานี่ก็ต้องการที่จะเรียนหมอค่ะทีนี้นะคะพระเอกของพวกเราเป็นอย่างไรบ้างพระเอกแซ่เจ้าของพวกเราตอนนี้กลายเป็นนายพลแล้วนะคะแล้วก็มีกองทัพเป็นของตัวเองขนาดเล็กๆค่ะแต่งานหลักของเขาก็คือเป็นผู้อำนวยการของมหาวิทยาลัยนะคะเขาก็มาพบกับอี้หลงซึ่งขณะที่พวกเขาอยู่ในงานเลี้ยงค็อกเทลค่ะจากนั้นเขาสังเกตเห็นอี้หลงแล้วดูเหมือนว่าเอ๊ะทำไมคุ้นจังเลยคุ้นหน้าคุ้นตาแล้วก็ดูแบบว่าเหมือนเคยเจอกันมาแต่เขาก็ไม่แน่ใจค่ะทีนี้เรื่องบังเอิญมันมีอยู่จริงค่ะเพื่อนๆก็คืออู้เป่าอี้ซึ่งเป็นเพื่อนของนางเอกของพวกเราเนี่ยรู้จักพระเอกแล้วก็รู้จักตระกูลเจ้าด้วยนะคะคือรู้จักทุกคนของตระกูลเจ้าเลยค่ะแล้ว อูเป่าอี้เนี่ยไม่ชอบพระเอกเลยนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เธอมาเล่าให้กับนางเอกฟังเนี่ยก็มักจะเล่าในเรื่องราวที่ไม่ดีแล้วก็เรียกพระเอกว่าเป็นปีศาจด้วยนะเรียกว่า devil นะคะ devil เจ้านั่นเองค่ะก็ทำให้นางเอกของพวกเรานะคะได้ซึมซับกับเรื่องตามปากของเพื่อนที่มาเล่าให้ฟังนั่นเองแล้วในขณะที่ พระเอกของพวกเรากำลังคุยกับทุกคนนะคะเขาก็ได้แบบว่าเดินมาหาอี้หลงด้วยแหละเพราะเขารู้สึกว่าคุ้นๆนะคะเขามาขอเต้นรำค่ะแล้วขณะที่เต้นรำนะคะเขาก็ถามชื่อของนางเอกของพวกเราแล้วก็พบว่าเอานางเอกก็บอกว่าเธอชื่ออี้หลงนะ เป็นคนนี้จริงๆเขาก็แบบจับมือแน่นแล้วก็หยุดเต้นเลยนะคะคือหยุดเต้นรำเลยค่ะแล้วก็แบบกระโดดเข้าไปคว้าเลยแบบว่าอุ้ยเจอแล้วอะไรอย่างนี้นะคะแล้วพระเอกก็พยายามที่จะคิดทบทวนประมวลผลทั้งหมดแล้วเขาก็ พบว่าพ่อของเขาเนี่ยไม่เคยยอมที่จะให้จดหมายใดๆที่เขาเขียนถึงอี้หลงเนี่ยได้ส่งไปถึงนางเอกเลยอะค่ะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยไม่สามารถที่จะตำหนิอะไรเธอได้เลยนะคะเพราะทุกอย่างแล้วมันเป็นทางฝั่งของพระเอกเองต่างหากที่กีดกันไม่ให้ติดต่อกับทางของนางเอกนะคะพอพระเอกรู้แล้วค่ะว่าเป็นใครนะคะทีนี้ค่ะก็มีในตอนที่2แล้วนะคะก็มีหญิงสาวคนหนึ่งก็ถูกรังแกค่ะแล้วก็อีหลงนะคะนางเอกก็เป็นนางเอกผู้ผดุงความยุติธรรมได้ยินก็จึงเข้าไปช่วยนะคะแต่ณจุดนั้นนะคะนางเอกเราเห็นแต่พระเอกไงคะก็เลยไปขอให้พระเอกเนี่ยช่วยพาผู้หญิงที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยไปส่งโรงพยาบาลที่ค่ะแล้วในขณะที่พวกเขาไปโรงพยาบาลกันนะคะแล้วก็กำลังช่วยผู้หญิงคนนี้ก็เลยแบบคุยกันไปคุยกันมาแล้วอี้หลงนะคะก็เห็นว่าที่ข้อมือของเธอนะคะมีรอยถลอกจากการช่วยเหลือมาเมื่อกี้นี่แหละค่ะก็เลยพระเอกนะคะก็เลยทำเป็นหยิบผ้าเช็ดหน้าค่ะผ้าเช็ดหน้าของนางเอกที่เขาก็พกติดตัวไว้ตลอดเวลามาเป็นเวลาหลายปีแล้วนะคะเอาไปมอบให้อี้หลงค่ะและในที่สุดนะคะอี้หลงนางเอกของพวกเราก็เลยรู้ว่าอ้าวผู้ชายคนนี้แหละเป็นผู้ชายที่เธอถึงกับลงหนังสือพิมพ์ตามหาเลยนะคะซึ่งพระเอกของพวกเรานะคะก็พูดประโยคที่หลังจากที่นางเอกรู้แล้วว่าเขาเป็นใครเนี่ยว่าในที่สุดเนี่ยคุณน่ะก็รู้จักฉันแล้วแล้วก็จากนั้นก็จูบนะคะจูบนางเอกเลยค่ะแล้วดอกไม้ไฟต่างๆก็แบบเหมือนกับว่ามันก็ดับลงไปคือทุกอย่างมันดูดับลงไปเพื่อที่จะเฉลิมฉลองว่าทั้งคู่นี้ได้พบกันแล้วนะคะอันนี้ก็เป็นจะช่วงตอนแรกๆนี่แหละค่ะซึ่งนะคะ ในเรื่องนี้มันก็จะมีให้เห็นถึงความอบอุ่นอบอุ่นโรแมนติกเนาะในช่วงแรกๆแต่ดูแล้วเนื้อเรื่องนะคะต่อไปก็คงดราม่าเยอะๆเพราะว่าครอบครัวกีดกันแล้วแถมนางเอกของพวกเรานะคะแต่งงานหลอกๆกับพระรองไว้แล้วอะค่ะเพื่อนๆแล้วส่วนพระเอกนั้นนะคะก็มีคู่มั่นด้วยนะคะคือตามธรรมดาของตระกูลคนรวยไงก็จับนะคะตระกูลรวยๆมามั่นไว้กับลูกชายก่อนนั่นก็คือเซิงเจียวเจียวค่ะเป็นผู้หญิงนะคะซึ่งก็เป็นคู่มั่นของพระเอกนั่นเองแล้วก็แน่นอนว่านะคะชอบแสดงตัวค่ะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะต่อหน้าอี้หลงหรือสาวคนไหนก็ตามนะคะเซิงเจียวเจียวก็จะชอบไปแสดงตัวว่า นางเนี่ยเป็น <laughs> คู่มั่นนะคะของคุณเจ้านี่เองเจ้าเจิ้งนะคะส่วนทางด้านของ อูเป่าอี้นะคะแทนที่จะเป็นเพื่อนกับอี้หลงของพวกเราเพราะว่าแบบใกล้ชิดกันแล้วก็ไปเรียนในมหาวิทยาลัยเดียวกันเนี่ยแต่ว่าก็ดันกลายมาเป็นศัตรูของอี้หลงนางเอกของพวกเรานะคะเพราะว่านางก็มารู้ว่า พระรองแซ่ปู้ได้แต่งงานกับทางอี้หลงไว้แล้วนะคะโอ้โหค่ะก็ความรักก็ทำให้แบบว่าไม่เลือกเพื่อนนะคะไม่เลือกเพื่อนไม่เลือกมิตรภาพแล้วสำหรับพระรองนั้นเขาพยายามไหมคะที่จะแบบว่าให้อี้หลงนางเอกเนี่ยมารักเขานะคะพยายามนะเขาก็มีแหวนนะคะมาเพื่อขอแต่งงานอย่างจริงจังเลยแบบว่าแต่งกันจริงๆเถอะแต่งกันจริงๆเถอะแต่ว่าอี้หลงนะคะก็ไม่รับนะคะถึงแม้ว่าทางพระรองจะคุกเข่าแล้วก็ทำทุกอย่างอ่ะเพื่อที่จะให้ผู้หญิงรักแล้วเขาก็ยังไม่ยอมตัดใจค่ะคือเขาจะเอาอี้หลงมาเป็นของเขาให้ได้เลยนะคะแล้วตอนนี้พระรองนะคะก็สังเกตได้ถึงการเปลี่ยนแปลงไปของนางเอกตั้งแต่ที่นางเอกได้รู้จักกับพระเอกแล้วล่ะค่ะที่นี่เนาะที่เมืองใหม่เนี่ยเขาก็มีความรู้สึกระแวงมากๆแล้วก็กลายเป็นศัตรูของพระเอกเรานะคะตัวตึงเลยค่ะสำหรับพระรองตัวนี้นะคะแล้วสำหรับท่านพ่อนะคะหรือว่าคุณพ่อของพระเอกเนี่ยโอ้โหสุดๆเลยค่ะชอบเจ้ากี้เจ้าการนะคะก็เป็นผู้ที่จัดการทุกอย่างแล้วก็ ตระกูลนะคะตระกูลเซิงของเซิงเจียวเจียวเนี่ยเป็นผู้ที่มีอำนาจนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นนะคะตระกูลของตระกูลเจ้าเนี่ยมีเงินแล้วก็อยากจะมีอำนาจจะได้ครบเบ็ดเสร็จนะคะก็เลยอยากให้ลูกชายไปแต่งงานเป็นดองกันนะคะกับทางตระกูลเซิงค่ะพอมาถึงนะคะตอนที่5เนี่ยเอาแล้วค่ะก็คือพระเอกเราก็อยากจะให้นางเอกย้ายออกแล้วตัวนางเอกเรานะคะก็ต้องการที่จะย้ายออกเช่นเดียวกันในจิตใจลึกๆของเธอเพราะว่าตอนนี้เธออยู่อาศัยนะคะร่วมชายคาเดียวกับพระรองนั่นเองค่ะพระรองคือแซ่ปูนะคะแล้วจุดที่พีคนะคะก็คือพระรองนะคะกับผู้หญิงที่รักพระรองเนี่ยคือกำลังจะร่วมมือกันค่ะเพื่อที่จะมาต่อต้านพระเอกกับทางอี้หลงเลยนะคะเพราะว่าโดยพื้นฐานแล้วก็อย่างที่เรารู้ว่าอย่างอู้เป่าอี้เนี่ยก็รักพระรองแซ่ปูมากๆส่วนแซ่ปูนะคะพระรองคนนี้ก็รักนางเอกอี้หลงของพวกเรามากๆนะคะส่วนค่ะพระเอกแซ่เจ้าของพวกเราถึงจะมีคู่มั่นอยู่แล้วซึ่งคู่มั่นทั้งรักทั้งหึงทั้งหวงตัวเองสุดๆแต่เขานะคะก็มีสัญญาแล้วก็รักอยู่แต่กับอี้หลงนางเอกของพวกเราคนเดียวเพื่อนๆเห็นไหมคะว่ามันเป็นรัก5เศร้า6เศร้าเลยนะคะสำหรับเรื่องนี้พอหลังจากตอนที่5มานะคะมันก็จะถึงจุดที่แบบว่าทางด้านของคนที่มีการศึกษานะคะแล้วก็คนบางคนอย่างตัวของพระรองแซ่ปูเนี่ยก็เริ่มที่จะมีความริเริ่มในการที่จะฟื้นฟูค่ะคำว่าฟื้นฟูก็คือ ดึงความเป็นจีนขึ้นมาเยอะๆนะคะเขาก็เลยถูกจับเข้าคุกไปเพราะตอนนั้นก็มีพวกญี่ปุ่นอยู่อะไรแบบนี้นะคะซึ่ง โครงการของเขามันล้มเหลวนะคะก็เลยโดนจับเข้าคุกไปก็ทำให้นางเอกก็พยายามจะช่วยเขานะคะแต่อย่างไรก็ตามก็ช่วยไม่เป็นผลค่ะเพราะฉะนั้นพระรองนะคะก็ต้องไปติดคุกอยู่นิดนึงแต่อย่างไรก็ตามนะคะนางเอกของพวกเราด้วยความที่ต้องการจะช่วยพระรองให้ออกจากคุกเนี่ยก็ยังได้ไปขอร้อง อูเป่าอี้ด้วยนะคะซึ่งพ่อของอูเป่าอี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นี่แหละค่ะแต่อย่างไรก็ตามอูเป่าอี้นะคะก็ไม่ให้การช่วยเหลือใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะส่วนทางด้านของพระเอกนั้นนะคะเขาก็ เขาก็จริงๆแล้วไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วก็ไม่ได้ชอบเลยนะคะไม่ได้ชอบพระรองแซ่ปู้แต่ว่าเพื่อเห็นกับนางเอกแล้วนะคะเขาก็อ่ะช่วยก็ได้วิธีการช่วยของพระเอกนั้นก็ค่อนข้างจะ <laughs> มีความโหดๆตึงๆเหมือนกันนะคะมีการมอบปืนไว้ให้นางเอกด้วยล่ะบอกว่าอ่ะเอาไว้แบบป้องกันตัวด้วยนะแล้วก็แบบว่าต้องเดินทางไปปักกิ่งเพราะว่าต้องไปพบนะคะยังมีเจ้าชายหลงเหลืออยู่เนาะในตระกูลนะคะไป <laughs> อี้หลงก็ไปพบผู้เป็นบิดาค่ะแล้วดังนั้นนะคะเธอเลยทำให้พวกเรานะคะได้รู้ผ่านหน้าจอทีวีว่าโอ้โหยังแต่งตัวเหมือนสมัยแบบราชวงศ์ชิงอยู่เลยนะคะก็ได้พบผู้เป็นบิดาด้วยแล้วก็มี ภาพนะคะย้อนกลับไปให้เราเห็นถึงประวัติครอบครัวของนางเอกด้วยล่ะค่ะคือพอดูมาถึงในช่วงตอนที่ 5 6 7 8 นะคะเราจะเห็นถึง กระบวนการนะคะคิดของนางเอกเนี่ยค่อนข้างจะน่าหยุมหัว คือเป็นคนที่ชัดเจนในใจของตัวเองแต่ว่าการกระทำคลุมเครือทุกอย่างเลยนะคะเพราะว่าอย่างตัวของพระรองเนี่ยเธอก็ยังดีกับพระรองมากๆแล้วก็แบบเวลาที่พระเอกเห็นหรืออะไรเงี้ยนางเอกก็ไม่ได้มาอธิบายอะไรไงเพื่อนๆมันเลยรู้สึกว่าเรื่องราวมันอึดอัดนะคะส่วนพระเอกนั้นเข้าใจได้ค่ะเพราะว่าเขามองมาไงเหมือนเรามองเข้าไปที่ตัวของนางเอกซึ่ง ได้ยินข่าวว่ามีการแต่งงานกับพระรองแต่ว่าถึงแม้ว่าจะรู้ว่าไม่ได้แต่งกันจริงแต่ว่าการที่อยู่ร่วมชายคาเดียวกันแล้วก็การที่พยายามช่วยเหลืออย่างหนักขนาดนี้นะคะในตอนที่พระรองเข้าไปติดอยู่ในคุกอะไรแบบเนี้ยแล้วตอนที่พระรองบอกว่าให้เลิกแบบว่าตัดขาดจากเขาไปเลยนะคือบอกนางเอกเพราะว่าพระรองไม่อยากจะให้นางเอกเข้ามาเกี่ยวข้องกับคดีความอะไรทั้งหลายนะคะนางเอกของพวกเราก็ไม่ยอมตัดค่ะก็ยังพยายามแบบเอาตัวเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องราวนะคะซึ่งก็ทำให้พระเอกก็เกิดความหนึบๆในใจคนดูเหมือนกันค่ะหวานดูก็โอ้ยตายแล้วอยากหยุมหัวจริงๆสำหรับกระบวนการคิดแล้วก็การแสดงออกของอี้หลงนะคะตัวของนางเอกเนี่ยอย่างมันก็จะมีอย่างตอนที่ฉากฝนตกนะคะอี้หลงเนี่ยนางเอกคือเดินตากฝนอยู่นานมากเลยค่ะสำหรับฉากนี้นะคะก็จริงๆสงสารนักแสดงเหมือนกันคือเหมือนกับว่า ตัวละครตัวนี้พยายามจะทำทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบในทุกๆเรื่องนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะในเรื่องอ่ะมันมีฉากซ้ำๆกันอยู่หลายครั้งอย่างฉากที่ต้องเดินท่ามกลางสายฝนเนี่ยมันก็ดูแล้วมีมากเกินไปนะคะคือถ้ามันตกมาฉากเดียวมันอาจจะดูแล้วมันประทับใจแต่พอมันตกมาหลายๆฉากแล้วก็ต้องเดินเปียกอยู่อย่างนั้นตลอดนะคะแล้วคนที่มาช่วยเนี่ยก็ไม่ใช่ใครค่ะก็เป็นพระเอกนะคะแซ่เจ้าของพวกเรานั่นเองมาแล้วนางเอกของพวกเรานะคะนอกจากที่จะเดินแล้วนางก็ยัง นอนอยู่บนทางเท้าด้วยนะคะในขณะที่ฝนก็ตกกันหน่ำค่ะซึ่งมันก็ไม่มีใครอยู่บนถนนเลยนะคะเพื่อนๆแหมฉากแบบนี้ไม่อยากจะซื้อเลยนะคะหลังจากนั้นพระเอกของพวกเราก็มีการช่วยนางเอกขึ้นไปที่รถจากนั้นก็เริ่มถอดแจ็คเก็ตเพราะว่า เสื้อคลุมต่างๆเพราะว่านางเอกของพวกเราเปียกโชกอยู่นะคะซึ่งเขาก็บอกนางเอกแล้วว่าเขาพยายามจะช่วยค่ะแล้วก็ให้เสื้อคลุมของเขามาคลุมร่างของเธอเอาไว้อะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่านางเอกของพวกเราก็จะไม่รับการช่วยเหลือแล้วก็จะลงจากรถอยู่อย่างเดิมนะคะก็เลยทำให้พระเอกของพวกเราเนี่ยก็เลยแบบ งงไปเหมือนคนดูเช่นเดียวกันค่ะเพราะนางเอกก็ช่วยตัวเองไม่ได้แล้วทำไมจะต้องทำแบบนี้ก็คือไม่เข้าใจพล็อตเรื่องตรงนี้เหมือนกันนะคะนางเอกนะคะหลังจากไอ้ฉากที่มีการเดินท่ามกลางสายฝนไปเนี่ยก็จะเปลี่ยนจากบรรยากาศที่แอดหวานอยากหยุมหัวนางเอกกลายเป็นตายละ <laughs> อี้หลงนะคะตัวละครตัวนี้ทำให้แอดวานเริ่มประสาทเสียแล้วค่ะ <laughs> มีความดูละครด้วยความอินสุดๆเลยนะคะพระเอกของพวกเราเนี่ยถึงกับเข้าใจว่าเธออะรัก แซ่ปู้ขนาดนั้นคือรักปู้อะปู้ก็คือพระรองนะคะขนาดนั้นเลยเหรอต้องการจะใช้ชีวิตเธอในการช่วยเขาเลยใช่ไหมแต่ว่านางเอกก็บอกกับพระเอกไปว่าฉันน่ะต้องการช่วยเขาเพราะว่าเขานั้นถูกตัดสินประหารชีวิตฉันไม่ต้องการให้เขาถูกประหารชีวิตไม่ได้ช่วยเพราะว่าความรักหรือว่าเห็นแก่ที่เขาเป็นสามีอะไรของฉันมันเป็นเรื่องไม่จริงอะไรแบบนี้นะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะก็ทนายความหรืออะไรนะคะก็แบบไม่จริงใจอ่ะทนายความก็ไม่ได้ช่วยเหลืออย่างจริงใจแล้วก็เกือบที่จะทำร้ายนางเอกด้วยนะคะทีนี้ค่ะคนที่เป็นพระเอกของพวกเราก็ต้องไปช่วยนางเอกออกมาจากไอ้ทนายความที่มันจะทำไม่ดีไม่ร้ายนางเอกของพวกเราอีกนะคะทีนี้พระเอกก็โกรธมากเลยว่ามันต้องเสี่ยงขนาดนี้เลยใช่ไหมที่แบบการจะช่วย ผู้ชายแซ่ปู้คนหนึ่งอะไรอย่างนี้นะคะซึ่งโอ้โหค่ะจุด <laughs> สุดๆมันเป็นฉากที่แบบมันต้องพยายามเข้าใจแต่ดูไปแล้วมันก็พูดกันตรงๆก็ได้เนาะถ้าอยากให้ช่วยก็บอกตรงๆไปเลยคือแล้วก็จะได้นั่งปรึกษากันดีๆนะคะไม่ใช่แบบว่านางเอกไปทำอะไรคนเดียวคิดอะไรคนเดียวอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วตัวของพระรองนะคะแซ่ปู้เนี่ยเขาเป็นคนที่มีความหัวรุนแรงอ่ะเป็นคนที่หัวรุนแรงนะคะแล้วก็ชอบใช้วิธี ที่ทำที่ไหนก็โดนจับเอาง่ายๆเพื่อนๆทำที่ไหนอยู่ประเทศไหนแบบนี้นะคะประท้วงอะไรแบบนี้นโยบายของตัวเองหัวรุนแรงอย่างเงี้ยอยู่ที่ไหนก็อยู่ไม่รอดนะคะยังไงก็ต้องถูกทางการจับอยู่แล้วนะคะแล้วเรื่องมันก็นัวๆอีกค่ะพอออกมาจากคุกได้แล้วนะคะพระรองเนี่ยก็คือป่วยอีกป่วยเป็นแบบโอ้โหป่วยหนักเลยนะคะก็ทำให้นางเอกของพวกเราก็ยังจะแบบย้ายออกไปอย่างถาวรไม่ได้ก็ต้องมาดูแลอะไรแบบนี้แหละค่ะแต่ว่าพระรองก็มามีการบอกว่าโอ๊ยไม่ต้องอยู่กับฉันเพราะว่าสงสารหรอกนะฉันน่ะไม่ได้ต้องการแหมแล้วก็แบบฉันน่ะยินดีมากเลยถ้าเธอจะไปนะคะก็คือปล่อยให้นางเอกไปแหมทีแต่ก่อนสุขภาพแข็งแรงก็ไม่ยอมให้นางเอกไปพยายามจะลังเอาไว้แล้วตอนนี้ตัวเองป่วยนะคะก็ นางเอกก็ไม่อยากจะไปแล้วเพราะว่ามีบุญคุณไงพระรองก็มีบุญคุณนะคะเรื่องมันก็เลยนัวๆแล้วถ้าเราเป็นพระเอกนะคะแซ่เจ้าเราจะมองเหตุการณ์นี้เข้ามายังไงคะอ้าวผู้หญิงคนที่ฉันรักแล้วเขาก็บอกว่าเธอก็รักฉันแต่เธอก็ไม่ย้ายออกสักทียังมาอยู่วนเวียนวนเวียนกับพระรองอยู่มันกลายเป็นว่านะคะนางเอกของพวกเราเนี่ยไปให้ความหวังกับทางพระรองแบบผิดๆน่ะเพราะว่าใจเธอก็ไม่ได้รักพระรองอยู่แล้วไงเพื่อนๆคงเข้าใจหวานแหละดูไปก็มีความ นะคะแต่ว่าพอเห็นหน้าของพระเอกแล้วก็อภัยทุกอย่างค่ะหล่อมากๆเลยนะคะแล้วด้วยความที่ตอนนี้พระรองป่วยจัดนะป่วยจัดๆเลยค่ะปวดหัวอยู่ตลอดเวลานะคะเพราะฉะนั้นก็เลยจะต้องพาไปต่างประเทศไปเพื่อรักษาซึ่งนางเอกของพวกเราก็จะไปด้วยนั่นเองนะคะแล้วเพื่อนๆคิดดูว่าพระเอกจะคิดอย่างไรคะ <laughs> นี่ก็เป็นทั้งหมดนะคะ9ตอนที่หวานดูมาค่ะสิ่งที่แบบว่าอยากทำมากคือหยุมหัวนางเอกแล้วก็บอกให้นางเอกเนี่ย ให้สมกับการเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยหน่อยนะคะคือให้พูดแบบว่ามันชัดเจนมีประเด็นนะคะสำคัญนั่งคุยอะไรนะคะทุกอย่างคุยกันได้ค่ะก็นั่งคุยกับพระเอกนะคะคนที่ตัวเองคิดว่าตัวเองรักมากๆแล้วพระเอกก็บอกอยู่แล้วว่าเขาก็รักแล้วก็รอนางเอกอยู่คนเดียวนี่แหละค่ะ <laughs> ตอนนี้นะคะถ้าเพื่อนๆที่ดูแล้วคิดอย่างไรบ้างกับเรื่องนี้นะคะแต่ว่าถามว่าหวานดูต่อไหมดูต่อค่ะมันมีความหนึบๆที่ยังไงก็ต้องดูต่อนะคะแล้วณจุดนี้นะคะก็เหมือนกับว่าละครก็ได้ลืมไปแล้วว่านางเอกนั้นยังเรียนอยู่หรือเปล่าเนี่ยหรือว่าเรียนจบแล้วนะคะงงค่ะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขานะคะในการเรียนในมหาวิทยาลัยนะคะก็คือเขาจบแล้วเพิ่งจบหรือว่ายังไงหรือว่ายังเรียนอยู่นะคะก็ทำให้หวานยังงงๆอยู่ค่ะแล้วก็นอกจากนี้แล้วนะคะอี้หลงนางเอกของพวกเราเนี่ยเหตุผลหนึ่งที่นางบอกว่านางไม่ได้ย้ายออกจากบ้านพระรองนะคะเพราะว่านางบอกว่านางไม่มีที่อยู่ค่ะเพื่อนๆแต่ว่านะคะพระเอกของพวกเราได้ทำการซื้อนะคะซื้อบ้านให้เรียบร้อยแล้วก็จ่ายเงินไปให้เรียบร้อยแล้วแล้วส่วนนางเอกของพวกเราก็ได้นำเงินนะคะไปจ่ายให้กับพระเอกเรียบร้อยแล้วด้วยก็เหมือนกับว่าพระเอกซื้อให้ก่อนแล้วนางเอกก็เอาเงินไปจ่ายคืนนะคะซึ่งนั่นก็ควรที่จะตกเป็นบ้านแท้ๆคือกรรมสิทธิ์แท้ๆต้องเป็นของนางเอกนะคะเพราะฉะนั้นนางเอกจะมาให้เหตุผลโดยที่บอกว่าไม่ย้ายออกจากบ้านของ พระรองแซ่ปู่นะคะเพราะว่าไม่มีที่อยู่อันนี้ก็มันก็ขัดกันหรือเปล่า <laughs> ได้ดูบทละครหรือเปล่าพวกเราตามอยู่นะอะไรอย่างนี้นะคะดูไปแล้วก็มีความสนุกไปอีกรูปแบบหนึ่งแต่ก็มีความแบบอยากหยุมหัวนางเอกนะคะเอาง่ายๆค่ะมีเพื่อนๆท่านใดดูเรื่องนี้อยู่แล้วบ้างคะก็สามารถจะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับแอดวานได้นะคะแต่ถามว่าแสดงดีไหมต้องแสดงดีสิเพราะถ้าแสดงไม่ดีนะคะแอดวานก็คงไม่อยากหยุมหัวนางเอกขนาดนี้นะคะแต่ว่าบทละครมันมีความ ค่ะ <laughs> มันมีความว่า มันจะไปทรงนี้ตลอดเลยใช่ไหมนะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของ episode นี้นะคะเหมือนมาเล่าละครที่ดูไปพร้อมกับบ่นเลยค่ะแต่ว่าหวานดูจนจบนะคะเพื่อนๆไม่ใช่ว่าหวานบ่นแล้วหวานจะดูไม่จบเพราะว่าแต่ละเรื่องมันก็มีเสน่ห์ของมันนะคะอย่างเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของการแต่งกายแล้วก็นางเอกเธอสวยนะผิวเธอก็ดีมากๆเลยนะคะสำหรับน้องเรนนะคะเอาละค่ะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเดี๋ยวกลับมาพบกับหวานได้ใหม่ใน episode ถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ